มาขึ้นมาค่ะขึ้นมาค่ะมา วันนี้เราจะ
ไปโน่นเลยนี่เหรอ
เข้ากรุงเทพกันนะคะเพราะว่าพวกเราจะบินกลับอิตาลีพรุ่งนี้เช้าแล้ว
อาบน้ำแต่งตัวแล้วนอน
ล่ำลาไปแล้วไม่ถ่ายวิดีโอเพราะว่าโมเมนต์มีน้ำตาแตก
มาด้วยวิ่ง
แม่ใครร้องไห้รู้เปล่า ใครรู้เปล่า
ป้ามึง
ใครป้าป้า
ไปได้ปะ
ไป
นั่นน่ะดิได้แล้วเดี๋ยวไปหากินของ
มีหลานโชกุนคุณพี่แป๊ดหรือคุณพี่แมวแล้วก็พี่อ้อยคุณมิโกะลุงยู แล้วก็มี น้องสะพ้ายหมวยถอดผ้าที่ลูกอะน้องไพ่เราสวย สาวเวียงจันทร์นะคะ แล้วก็มีพี่รถ พี่จีมพี่จ๋าคนโตของหนู มีคุณแม่คุณแม่จรูน
บ๊ายบาย
แล้วก็มีคุณพี่มิกนะคะคุณพี่มิก ไม่น่าดำจัง
Sono un po' triste.
คุณพี่มิก อุ้ยร้องไห้ตามป๊าป๊า แล้วก็มีน้องเจี๊ยบน้องชายคนเล็กแล้วก็มีน้องโค้ดเพื่อนน้องเจี๊ยบ
ใช่
อุ้ยมาแป๊บๆเนาะ
กันก็ใจหาย
เศร้าเลยนะ
Un po' triste.
เรามาแวะเซียรังสิตกันก่อนนะคะมากินข้าวเนาะแล้วน้องจะมาเติมคิ้วด้วย กุ๊กไก่พามากินร้านเจียงลูกชิ้นปลานะคะเพราะว่าชอบมาก อาหารมันหลากหลายดีแล้วก็ รสกลางๆเนาะทุกคนจะชอบ ไม่แพงด้วยอ่ะ มีหลายเมนู
ตลาดแล้วบ้านเรากับอะไรแพงจะตายนี่ดู
ไม่แพง
เขาเข้าใจขาย
อร่อยด้วย ครอบครัวใหญ่ นี่มากันไม่หมด ได้ที่นั่งกันหมดแล้ว อุ๊ยนี่มากับใครคะ3 คนเนี่ยไม่ได้มากับพวกเรานะ โชคดีจังเลยอ่ะไก่ได้เร็ว เพราะว่าเหลือเวลา ไม่ถึง20 นาที แต่มันโชคดีเนาะอยู่ใกล้ ของเรานี่มุมมามน่าดูเลยเอา อิ่มแล้วนะคะรีบกินอย่างมากเลยเหลือเวลา อีก10 นาทีทันอยู่แล้วเพราะใกล้ตรงนี้ อร่อยอ่ะ เสร็จแล้วนะคะทุกคนเสร็จแล้ว มีคุณผู้ชมหลายคนนะคะคอมเมนต์มาบอกว่า หางคิ้วไม่เท่ากัน กุ๊กไก่ก็เห็นนะแต่ว่าวันนี้ได้รับคำตอบแล้วนะคะ เวลาเรามองตรงให้ทุกคนสังเกตโหนกแก้ม อาจารย์ถามว่านอนข้างนี้ใช่ไหมแล้วกุ๊กไก่ก็นอนข้างนี้จริงๆเป็นเวลา ตั้ง10 กว่าปีตั้งแต่แต่งงานกับพี่มิกอะ เหมือนโหนกมันยุบลงถ้าสังเกตแล้วเวลาเรามองหางคิ้วอะเหมือนหางคิ้วข้างนี้มันจะสั้นมากกว่า จ๊ะเอ๋จ๊ะเอ๋ มองสิคะมอง ให้ดูคิ้วไม่ให้มองกล้อง
เออสวยอ่ะ
ขอลุงยูดูหน่อยค่ะ ตายละ
นี่อย่างละสีนี่ก็
ไม่ของยายเลินใหญ่หรือเปล่าอันนี้ใส่
เออเนี่ย
ไม่มีใช่ไหม
ตัวเล็กแดงสีนี่มั่ง
Lo vede fuori, se c'è qui fuori.
นี่ คุณพี่อ้อยซื้อกลับไปใส่สวยมากไหนภาพให้น้องดูหน่อย
เดี๋ยวน้ำหกเลย
เนี่ยลุงมิกเขาล้อเล่นอยู่ใช่หนูซื้อใส่คู่กับอะไรพี่สวย
เกงขาสั้น
เฮ้ยไอเดียดีอ่ะ
แล้วก็ใส่เสื้อแขนยาวแล้วก็
สีแดงนี่ใส่กางเกงสีเหลือง
เสื้อแขนยาวรถนั้นแล้วก็
เอางั้นเหรอ
ใช่สีแดงกับใส่กางเกงสีเหลืองเข้ากันเลย
เอลไอหมูไอออย
จริง
เอลละมั้ง
เฮ้ยหลอกหนูอ่ะหลอกหนูอ่ะ
จะหลอกทำไมล่ะแดงกับเหลือง หรือไม่ก็แดงกับเขียวอ่อน
ใส่แบบนี้แล้วก็
เขียวเขียวแบบ
นี่แบบแฟชั่นมาจากไหนอะแฟชั่นที่ไหนอะ
แฟชั่นเมืองไทยนี่แหละ คนสมัยโบราณเขาก็ใส่ใช่ไหมแล้วเขาก็ใส่ผ้าสีหนึ่ง
สวยนะ
ยายเดิน
ลุงยูขำ ป้า
Lo vedete tu lo trovi fuori.
อันนี้ของลุงยู โอ้โห
E quella si era visto l'altra volta noi tutta colorata.
เนี่ย แหละพี่อ้อย เนี่ยหนูมาครั้งที่แล้ว หนูจะซื้อให้ลุงยูกันลุง
Si di garba, tu dici, ah, c'hai, c'hai.
แต่มาตัวมันเล็กอ่ะหรือว่าตัวมันเล็กใส่ได้ลองยัง
ใส่แล้ว
ลองยัง
ใส่แล้วลงแล้ว XL
เฮ้ยชิสตา
ลองแล้ว
Sì, però vedi anche un po'
เดี๋ยวจะไปใส่บ้านเดียวยายป่าแล้ว
เออเนี่ยตัวเนี้ยแหละ
Sì,
เจ๊
questa io ti garba
บอกเนี่ยยุงยูชอบได้ซื้อให้ลุงยูแต่ตัวมันเล็ก
แล้วนี่
Ah, l'ha presa anche lei?
เอาเสื้อคู่เหรอ
Uguale? L'hanno preso uguale?
ใช่
เดี๋ยวจะใส่เดี๋ยวนี้แหละได้กับยายป่า
เสื้อคู่ ก่อนจะไปพระโขนงนะคะ เรามาแวะโบเวรังสิตกัน เข้าไปไหนกันไม่รู้เห็นเดินอร่อยไหมพี่อ้อยเอาไหมชิมไหม
อะไร
อัญชันมะนาว
หวานหมู
แม่อยู่ไหนอะ
เขาพี่ติ๋มพาเดินไปไหน
โน่นหนูเห็นเดินเข้าไปทางนู้นอ่ะ
นู่นแป๊ดแดงอะไรวะแป๊ดนู่นไปอยู่เห็นไหมน่ะ
อะไรล่ะ
นู่นข้างบน สีเจ็บมากเลยอ่ะ
ไก่
ขา
ไอ้อ้อยนี่นะไปใส่ได้เกลือคอกระเช้าเดี๋ยวจะไปเอาให้ที่บ้าน ของป้า
ตายแล้วอยากให้ลุงมิกซื้อฝากพ่อจังเลย
เออเฮ้ยซื้อไปดิ
ที่รัก
ไม่รู้เอวเท่าไหร่อ่ะ
ให้เขาวัดให้พี่อ้อยเขามีสายวัด
ค่ะเดี๋ยววัดให้ค่ะ
เออเขามีสายวัดนะพี่อ้อยลองไหม
แต่รู้สึกมันยืดๆนะเก๋
ผ้ามันยืด
ต้องถามลูกค้าว่าชอบไหมถ้าชอบเดี๋ยววัดเอวให้ค่ะ
Sono anche resistenti, sono anche abbastanza robusti.
สวยดิเอา
พี่วัด
เดี๋ยววัดเอวก่อนเนาะ
เอวเท่าไหร่วะพี่อ้อย
รอรถมารับนะ เพราะว่าถ้าเราเดินไปที่จอดรถมันไกล ไปค่ะไปค่ะ
ไม่ต้องห่วง ทางด่วนเลยนะคะ ข้างล่างรถติดขึ้นโทเวไปโลด ค่ะขึ้นโทเวเคยขึ้นโทเวกันไหมคะ
ไม่เคยค่ะ ครั้งแรกในชีวิตเลย
ตื่นเต้นค่ะ
ตื่นเต้นจังเลย
ค่ะ ต้องขึ้นโทเวนะคะข้างล่างไม่ไหวแล้วค่ะรถติดค่ะ
อยากถีบจังเลย อะไรนะ
โอ๊ยเปล่าค่ะเปล่าเปล่า
มาริโอ เดี๋ยวไล่ไปเก็บเห็ดเลยนะ
ไปเด้อ
คุณพี่มาที่พัก
เฮ้ยกระเป๋าก่อน
เปลี่ยนชุดทันทีเลยค่ะ ว้ายอิจฉาเขามีเสื้อคู่แหละตัวเอง
พาพี่อ้อยกับลุงยูไปก่อน
ลุงมิกเอาไปด้วย
เป็นแกประตูนะ
ฉันไปกับพี่รถสองคน
จอดของฝางหน้ารถเราก็ได้ กลับจะกลับไปกัน
เดี๋ยวหนูกลับกันเองได้
เออ
ไปให้เขาไปบ้านน้าสาวกันก่อน
นี่คือแผนเรา
เฮ้ย บ๊ายบาย เราจะไปแลกเงินกันนะคะ ไม่ได้ไปทำอะไรไม่ดีนะ แกล้งแย่ไปอย่างนั้นเอง
นี่ร้านยำ
ซื้ออะไรไหมเราต้องซื้ออะไรไหมเนี่ย
ไม่ต้องซื้อ คือเราหายไปค่อนข้างเยอะเลยค่ะ
โมไซซิ่งมากเลย
เป็นไงแหละนี่ร้านนี้ปลาดุกฟูนะคะร้านประจำที่เราซื้อ รู้สึกว่าเขาก็จะซื้อไปแล้วค่ะ ร้านนี้คือเป็นร้านประจำที่ซื้อไปฝาก ไปนครนายกก็จะซื้อไปฝากยายลิน เจ้าเจี๊ยบ เขาขาย ตอนนี้ก็คือในซอยนี้จะนวดเยอะร้านนวดเยอะ เห็นไหมมีหลายร้านเลย ร้านกับข้าว
พี่รถ
ขึ้นถาม
เขาขายกัน
ไม่รู้อ่ะ
แลกเงินไม่ได้ เพราะว่าธนาคารปิดแล้ว
ปิดแล้วค่ะ
ร้านแลกเงินก็ปิดแล้ว
ปิดแล้ว ปิดกันไวมาก
ความจริงมีเงินนะ แต่พี่มิกอะเขากลัวไม่พอเขาจะต้องมีสำรองรองลังไว้อะไรประมาณนั้นไง รอรถกลับบ้าน
นี่ถ้าเป็นนอนธรรมดาจะคึกคักกว่านี้อีก นี่เริ่มทยอยปิดร้านกันหมดแล้วตอนนี้เรารอรถสองแถวเพื่อจะกลับบ้านนะคะ
เดี๋ยวเราจะนั่งรถสองแถวกัน
แถว บ้าน
ปีที่แล้วจำได้ปะเราขึ้นที่พัทยา
คือค่ะทำได้
ลุงโคตระซิ่ง มาแล้วมาแล้วรถสองแถว นั่งนั่งนั่งเดี๋ยวซิ่ง คนละกี่บาทอ่ะ
ไม่รู้
เอ้า
จำไม่ได้โอ้ย
ไม่ได้นั่งนานนี่เนี่ย
9 บาทมาโอ้นานมาก ไปไหนขี่มอเตอร์ไซค์
ค่าโดยสาร9 บาทนี่ไง เขาเขียนไว้นะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ถ่ายรูป
ที่รัก Tutti chiusi
Sì.
ลูกไก่
ค่ะ
เข้าไปที่ก่อน
ฮะ
เธอจะใช้เตาเท่าไหร่
ไม่ไม่เดี๋ยวไปแลกสนามบินพรุ่งนี้ไอ้หน้าจอแตกไอ้เขาเรียกอะไรอ่ะ
อร่อย
เฮ้ยโอ้นั่น
เดี๋ยวก็ร้องไห้ไหนดูดิเปียนจีเปียนจี
ว้าว
ไม่ใช่ลุงนี่ก็ถามว่าทีมอะไร
ใช่ใช่ Che team sono?
มันอยู่ที่ทรงเรา
ไม่นี่ป่ะพี่แม็กหมากฮอสป่ะหมากรุก
หมากรุกอ่ะ โครเอเชียโครเอเชีย
โอ้ยแสบตา
อ้อยอ้วนแล้วอ้อยเนินนี่นะมันก็เลยขึ้นอย่างนี้
ฮะ
มาถ่ายมาแค่
ไอ้เจ๊ยบ ชลาทีม
ดังนะทีมให้ดังนะ
หยาบคาย พี่อ้อย แปลดิ บอกลุงยูชราทีม แปลว่าทีมคนแก่
ชลาทีมโทชิ บินดาวบ้าจังโอชิจังมี ชลาที
เอ๋ชอบใจนะเธอ
วัยรุ่น
เหนื่อยเนาะอืม พรุ่งนี้กลับบ้านอิตาลีอ่ะ
พรุ่งนี้จะกลับบ้านแล้วกูไก่ไม่ได้ถ่าย moment ที่ล่ำลากันทั้งที่นครนายกทั้งที่พระโขนงนะคะ เพราะว่า มันเป็นเวลาที่ เศร้าเนาะแต่ก็ ประทับใจ เดี๋ยวก็จะได้เจอกันอีกเนาะเดี๋ยวก็กลับมาอีก ญาติพี่น้องของเราค่อนข้างแน่นแฟ้นนะคะ เป็นครอบครัวใหญ่ เราก็เลยผูกพันกันมากเนาะแต่ก็คิดถึงบ้านที่อิตาลีด้วย คิดถึงลูก คิดถึงแมว ใช่ไหม พรุ่งนี้เราจะได้กลับบ้านกันแล้วนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องตื่นไปสนามบินตั้งแต่ตี 5นี่ก็ตี 2กว่าแล้วนะ พวกเรายังไม่ได้นอนเลยนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปเจอกันที่อิตาลีเลยนะคะ บ๊ายบายทุกคน
อร่อยสวัสดีครับ